สวยมากเลยอะ สวยมากเลย จิ้มรสเด็ด จิ้มรสเด็ด เหม็นไหม้เลยอะ ตะเกียบ มากินหมูทะด้วยกันแล้วเพื่อนๆ 4 ปีแล้วไม่ได้กินหมูทะนี่แหละจัดไปเลย เหมือนกับมันเหม็นไหม้อะไรสักอย่าง เอ๊ะมันมีหมูกระทะ ถ้าลูกไม่บอกก็มีหมูกระทะแม่ก็ไม่รู้เนี่ย ตาลูกไวดี ยอดเยี่ยม ถูกใจแม่วาด ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้จะกินยังไง
ชิมดิ ชิมน้ำจิ้มรีวิวกัน ชิมจิ้มซีเป็นยังไงบ้าง ให้ลูกรีวิวก่อน กินกับหมู จิ้มเนี่ยจิ้มกับหมู
ใช้ได้
ใช้ได้ ผ่าน ถ้าจินจัง tasty แล้วผ่านนะ เพราะจินจังเขารู้ดีเรื่องหมูกระทะเนี่ย
ไง
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บใช้ได้ใช้ได้ คนจิ้งกระทิงแดง
คือตอนนี้ขนลุกมากเลยนี่เป็นเด็กที่มีของผู้หญิงร้องเพลงใจจะขาดแต่ไม่ใช่เป็นผู้ชายเนาะใช่ครับเนี้ยแล้วมันประทับจิตประทับใจไม่ได้เห็นหรอกว่าผู้หญิงร้องเพลงใจจะขาดแต่ไม่ใช่เป็นผู้ชายเนาะใช่ครับเนี้ยแล้วมันประทับจิตประทับใจไปตักมาคนนี้ประทับไม่ตกเลย โอ้โห เต้นท่านั้นได้เลย โอ้โหในเรื่องของการร้องเพลงออกความรู้สึกถ้าเราฟังเนี่ยมันจะมีความ เพราะมาก น่าสงสาร เพลงแต่ว่าเขาเก็บงานของคุณอาสอนเพชรในช่วงท่อนขึ้นสูงด้วยที่ต้องบอกว่าการกระทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องร้องเก่งมากไม่มีอะไรมาบอกเลยแล้วรู้สึกว่ามันลงมากกับสิ่งที่เขาร้องแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเขาเก่งมากเลยเดี๋ยวว่างๆจะไปนั่งรอฟังในคนดุริยางค์ ดุริยางค์นะ